สิ่งที่แฝงแถมมาพร้อมกับความบันเทิง คือจุดเริ่มต้นของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ภาพที่เห็นอยู่นี้อาจไม่ใช่พฤติกรรมเพียงแต่ความสนุกสนานอีกต่อไป
ถ้าแบ่งในรูปแบบของเอ่อประเภทการเล่นเกมเนี่ยก็จะมี Adventure Game นะครับก็คือเป็นแนวผจญภัย เกมกีฬา sport game เกมประเภทแนว shooting ถัดมาก็เป็นพวกเกมแนว casual game เกมประเภท puzzle game หรือเกมปริศนาอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มประเภทนี้นะครับก็คือ casual game เล่นแบบง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
จากสถิติผลการสำรวจของ เอ แบค Poll เรื่องการเล่นเกมคอมพิวเตอร์และเกมออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตในกลุ่มเยาวชนพบว่า เหตุผลในการเล่นเกมนั้น ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด เพื่อความสนุกสนาน ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานหรือการเรียน และร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่ เพื่อพัฒนาทักษะทางคอมพิวเตอร์
ก็เพราะว่าอยากเอ่อได้สังคมเยอะๆที่แบบมากกว่าที่จะเจอที่มอว่าแบบเกมออนไลน์มันทุกคนเล่นได้
คนที่ชอบเล่นเกมออนไลน์คงจะคิดเหมือนผมแล้วว่าคงต้องการเพื่อน
ข้อดีของการเล่นเกมออนไลน์คือเราได้เจอคนหลาย ๆ คนมากขึ้น จะเป็นการฝึกฝนเทคนิคของการสร้างการปฏิสัมพันธ์ในมนุษยชาติ
เจน แมคกอนิกัล นักพัฒนาซีเรียสเกม ผู้อำนวยการการพัฒนาและออกแบบเกมแห่ง The Institution of the Future กล่าวว่า เกมถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นเอาชนะโจทย์หรืออุปสรรคต่างๆให้ได้
Which is an extraordinary thing, but it's also apt because it turns out that by spending all this time playing games, we're actually changing what we are capable of.
ที่เราได้นะก็คือว่าเราเล่นพวกเกมอินเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบว่าได้พวกภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยพวกชื่อเกมชื่อตัวละครชื่อ item อะไร
คือผมเป็นคนเป็นคนหนึ่งอะที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ไม่เก่งเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็ได้ใช้เกมเนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวสอบให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษา
ก็คือในวัยเด็กของผมเนี่ยผมได้มีประสบการณ์ในการใช้งานภาษาอังกฤษส่วนมากก็คือจากการอ่านคู่มือเกม แล้วก็ได้เห็นศัพท์เทคนิคในหนังสือคอมพิวเตอร์ก็เพราะว่าเรื่องของการเล่นเกม
นอกจากเกมจะสร้างคนให้มีพฤติกรรมต่างๆแล้ว ยังได้สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดคนสร้างเกม ที่สามารถสร้างรายได้และตอบโจทย์ความใฝ่ฝันจนสร้างสรรค์ให้เกิดผลงานใหม่ๆ
มันมีความคิดเล็กๆผุดขึ้นมาในหัวผมผมคิดว่าเฮ้ยชีวิตนี้เราจะเล่นเกมตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรออนาคตปลายภาคหน้าของเราเนี่ยเราจะทำงานอะไรถ้าเกิดว่าสายงานนั้นมันมันตัดกับการเล่นเกมของเราโดยสิ้นเชิงอะเราต้องเลือกงานและเราต้องเลิกเกมเนี้ยชีวิตเราจะมีความสุขไหม เรียนไปด้วย เล่นไปด้วยมันทำได้จริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็ทำได้เหมือนกันทำให้เรามีความสุขด้วยเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักแบ่งเวลาบริหารเวลาที่ดี จะได้ไม่เสียอะไรเลยครับ
เกมทุกเกมเขาทำมาวัตถุประสงค์อย่างแรกคือเพื่อความสนุก วัตถุประสงค์อย่างที่สองก็คือ เขาอยากจะฝากความท้าทายของคนสร้างเกมไปถึงคนเล่นเกมด้วยเมื่อคุณรับความท้าทายเขามาแล้วคุณรับแรงบันดาลใจเขามาแล้วอ่ะคุณเอาแรงบันดาลใจเขาไปใช้ต่อด้วยอย่าสักแต่ว่าเล่นครับ
เกมวางแผนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นแล้วเนี่ย คือถ้าเล่นเก่งเนี่ย เก่งมากๆเนี่ย ก็ก็อาจเป็นตัวการันตีได้ว่าคนคนนี้มีมีกระบวนการคิดที่เป็นระบบ แล้วก็มีการวางแผนที่ดี ดังนั้น อาจจะช่วยประโยชน์ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันได้
เกมออนไลน์อาจจะเป็นมากกว่าแค่สิ่งที่สร้างความบันเทิง เกมยังสร้างทักษะในการพัฒนาการคิด การวางแผน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แต่อย่างไรก็ตาม เกมก็ยังแฝงสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาด้วย ดังนั้นผู้ที่เล่น ก็ควรมีสติและวินัยในการเล่นเกม ส่วนผู้ปกครองเองก็ควรสอดส่องดูแลบุตรหลาน เพื่อให้เกมเป็นประโยชน์มากกว่าโทษ